มาทุกคน เราจะมาพบกับช่อง เมนไทยพีนะทุกคน มาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรจำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมทุกคน ที่เราบอกว่าแพ็คแล้วจะแกะนะทุกคนมา มากัน แพ็คแล้วนะทุกคนเราจะแกะเองนะทุกคน แพ็คเองแกะเองไปเลย มาทุกคนมา ทุกคนทุกคน มีคำว่า แพ็คการ์ดนะทุกคน ทุกคนดู แพ็คการ์ดนะทุกคน มีกดด้วย ถ่าย ถ่ายคลิป เนี่ยถ่ายคลิปเลือกตัวมีของแถม อันนี้เราคนเลือกตัวอันนี้เราติ๊กถูกเอง ของแถมเยอะใช่ไหม น่าจะใช่ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็ติ๊กไว้ให้หมดเลย ไทยนิกพิมพ์เอเอฮาร์ อยากได้หมดในนี้ใช่อยากได้หมดเลย เราแพ็กการ์ดเราชอบกระดาษมันอะ นะคะว่าเปิดได้มาเปิดกัน มันมันหล่นออกไหมเนี่ยซองอะคงมาทุกคน เอามาแล้วเย่ทุกคน แพ็คเองแกะเอง ของแถมอันแรกก็จะเป็น ดาบสี่อันนั่นเองทุกคน คือคุ้มมากนะทุกคน แล้วก็เราจะเราก็จะเอาใส่ตรงนี้นะทุกคน งกล้องจะเงยขึ้น เออทุกคน เราจะต้องจิบจิบ ทุกคนมา ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ทุกคน น้องบูนนั่นเองทุกคนเราก็จะเอามา วางตกแต่งไว้ตรงนี้ ไว้ล้มแล้ว เอาโอ้ช่างเถอะวางไว้ตรงนี้แหละ ชิ้นต่อไปทุกคนเป็นสติกเกอร์นะพอมปอมปูรี แล้วก็ น้องอะไรนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเป็นสติกเกอร์อ่าซาริโอนะทุกคน อันนี้เป็นแบบ น้องหมาขาวอีกแล้วทุกคน น่ารัก เดี๋ยวจะให้น้องกบมานั่งดูด้วย มาทุกคนว้ายน้องกบ มาน้องกบล้ม นั่งดีๆ
เดี๋ยวรอรถตู้มารับ นายจ้างรออยู่ที่นี่แล้วเชิญเลยครับ
นั่งดีๆ โอ้ย กบนั่งดีๆ อีกง คลิปประมาณหนึ่ง อ่ะสติกเกอร์ต่อไปอุ๊ยทำไมเขาเน้นซาริโอจังเลยบอมบอมบุรีทุกคน ไทย ทุกคนดูสติกเกอร์ไทยดิ หล่อ อ่ะอันต่อไปทุกคน การ์ดแล้วนะทุกคน อันแรกก็จะเป็นการ์ดของ เคเคเค เป็นการ์ดของน้องหมูเด้งอันนี้ ใช่น้องหมูเด้งไหมใช่ คนการ์ดหมูเด้งได้หนึ่งสองสาม อุ๊ยได้ถือได้อยู่อ่ะ คนนี้อุ๊ยทุกคนเอเอ ห้าทุกคนแล้วก็คุณเน็กซี่ ไม่เหลือคนบทแล้วนะทุกคน อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าใครจะให้เราทำอะไรเราจะมาทำให้บทเลยนะ